Hello Hello วันนี้จะมา unbox ดีครับ Black Widow V3 Mini Hyper Speed unbox แบบรีบเอาไปใช้ที่บ้านเอาไปเล่นเกมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะฮะ ตัวนี้นี่เลย RAZER ตัวใหม่ 65% นะฮะ 65% คือขนาดของตัวคีย์บอร์ดนะครับ เป็นไซส์ 65% เป็นแบบมินินะครับ รองรับการเชื่อมต่อ wireless ด้วย และเป็น Mechanical ด้วย ซึ่งสวิตช์ของเขาจะเป็น RAZER Green Switch ตัวใหม่นะครับ เป็นแบบ Tactile Clicky ก็จะอารมณ์คล้ายๆ Brown กับ Blue นะ นี่จะเป็นการเชื่อมต่อ Hyper Speed ที่เป็นไร้สายนะครับ มีบลูทูธด้วยต่อได้นะครับ หรือจะต่อแบบมีสายก็ได้ รองรับ 3 รูปแบบแบบนี้นะครับ นี่การเชื่อมต่อเป็น wireless เป็น Hyper Speed Keycap เป็น Double Shot นะฮะ แล้วก็ประกัน 2 ปี รองรับ RAZER Chroma นะครับ Form Factor ก็คือขนาด 65% ที่เล็กที่สุดนะครับ โดยส่วนใหญ่จะนิยมเป็น 60% แล้วก็ตัวนี้จะเพิ่มในแถว row ที่เป็นตัวแถว Page up Page down delete อะไรต่างๆเข้ามานะครับ ส่วน TKL ก็จะเป็นไซส์ที่มี numeric นะ การเชื่อมต่อนะครับเป็น USB Type C นะฮะ ใช้งานได้ 200 ชั่วโมงนะครับ 200 ชั่วโมงใช้วันละ 4 ชั่วโมงใช่ไหม เอาแบบทั่วไปนะ 4 ชั่วโมง 4 5 20 ก็จะได้ประมาณ 20 วันไหมประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับของเขานะครับ ตัวนี้ให้ดูกันเป็น RAZER Green ตัวใหม่นะ Transparent Switch House นะครับ ก็คือตัวกรอบด้านในข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบใสนะครับ นี่ก็แพ็กเกจมาแบบนี้นะครับ วิธีการแกะไม่ยากครับ RAZER เขาจะใช้ลักษณะแบบนี้ดึงออกได้เลย เฮ้ยแต่อันนี้เหนียวว่ะ ปกติมันจะดึงง่ายกว่านี้ไหม นี่ก็พอได้อยู่ นี่ดึงออกมา อุ้ย เป็นรอยเลยอ่ะ <laughs> นี่ครับ มือเดียว มือเดียว มือซ้ายด้วย นี่ดึงออกมาจะย่นๆเลยนะนึกว่าแหนมเนี่ย ปึ๊ดตึ๊กกึ๊บ ราคานี้ผมยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเท่าไหร่ เพื่อนๆลองมาเดากันดูซิว่าราคามันจะออกมาเท่าไหร่อย่างไรฮะตัวนี้ เปิดออกมาพึ่มก็จะเป็นคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเสียง clicky นะ clicky นะ เสียงนะ หน้าตาของเขาสวยงามทีเดียวนะครับ ออกมาดูก่อนเลย เฮ้ย ไม่มีกรอบไอ้นี่มากรอบพลาสติกมาเสียดายอ่ะน่าจะมีกรอบพลาสติกมานะเนี่ยนี่ไม่มีนะฮะ ข้างหลังครับ for gamer by gamer นะครับ ข้างหลังก็จะมีตัวที่เป็นตัวยกสูงนะครับ ฐานรองอะไรต่างๆ เดี๋ยวรีวิวละเอียดรอติดตามกันได้นะ อันนี้คร่าวๆให้ดูกันก่อนนะครับ จะรีบเอาไปใช้เพื่อทดสอบ feeling ก่อนนะฮะ นี่ อยู่ในซองแบบนี้นะครับ ข้อมูลเรายังไม่ลงลึกมากนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในรีวิวฉบับเต็มเนาะ แต่ที่แน่ๆ นี่จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จมาในแบบนี้ ซึ่งเดาว่าน่าจะเชื่อมต่อที่เป็น hub ได้อะไรได้นะครับ เชื่อมต่อ extend ความยาวได้ ตัวแป้นพิมพ์ถือว่าขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เป็น 65% ก็ถือว่างานใช้ได้นะ ฐานรอง หลายๆคนน่าจะสงสัยว่า ฐานเป็นโลหะหรือเปล่าที่จับอยู่นะฮะ มี feeling แบบเย็นๆ เป็นโลหะนะครับ ดังนั้นงานก็จะพรีเมียมขึ้นไปนะครับ เสียง เฮ้ย ลั่นดีว่ะ ตัวขายจริงน่าจะเป็นแป้นไทยนะฮะ เฮ้ย ชอบเสียงนะ ชอบ feel อะ feel รู้สึกว่า อารมณ์แบบ Brown Switch เลย จะมี force ของมันที่หนัก เวลากดเข้าไป รู้สึกได้ถึงความแรง push นะครับ อารมณ์ประมาณ Blue Switch ไหม อาจจะไม่ถึงประมาณ Brown กับ Blue อะ อยู่ตรงกลางระหว่าง Brown กับ Blue นะครับ เสียงชอบลั่นดี เดี๋ยวลองเปิดไฟนี่เปิดแบบไหนวะ ไฟ สวิตช์ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ฮะ อันนี้เป็นช่องเชื่อมต่อชาร์จไฟนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์สำหรับเลือกว่าจะใช้โหมดไหน 2.4 โหมด USB หรือ Bluetooth นะครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว สวยเลย อร่อย <laughs> ไม่ใช่นะครับ นี่ฮะ คีย์บอร์ดนะครับ ไฟมาแล้วครับผม ก็จะมีคีย์ลัดด้วยนะครับ ด้านล่างเป็นสไตล์แบบนินจานะ แฝงเอาไว้อยู่แถบด้านล่างนะครับ ปรับอะไรได้บ้างดูกันเอาเลยนะ เดี๋ยวรีวิวฉบับเต็มมาว่ากันนะครับ ด้านขวา set macro ได้ด้วย ดูซิว่า ทำอะไรได้บ้างเนี่ย function key ต่างๆ และที่แน่นอนนะฮะ F1 ถึง F12 ไม่มีนะครับ อ่ะ ฝากเอาไว้ก่อนนะครับ ใน Unbox วันนี้เดี๋ยวรีบเอาไปใช้ที่บ้านแล้วจะมารีวิวให้ดูกันสำหรับ Black Widow Mini Hyper Speed ตัวล่าสุดนะจ๊ะ ไฟ RGB Clicky Wireless นะครับ ไซส์ 65% น่าสนใจทีเดียวครับ รอรีวิวฉบับเต็มได้สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ RAZER นะ